สวัสดีค่ะชาวเมถุน คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนในช่วงเดือนตุลาคมหรือเดือนหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนอื่นเนี่ยก็ย้ำเหมือนเดิมว่านี่เป็นการดูดวงแบบโดยรวมนะคะ เป็น general reading เป็นพลังงานรวมนะ จะให้ตรงกับชาวเมถุนทุกคนแน่นอนเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ รับชมไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ ส่วนดวงส่วนตัวถ้าใครที่มีคำถามส่วนตัวของตัวเองอยากจะรู้นะคะ ดูดวงส่วนตัวยังคง add ไลน์มาได้เช่นเคยนะ และสำหรับ ดวงประจำปีหน้านะคะ เดี๋ยวหลังจากที่ลงคลิปเดือนตุลาคมเสร็จเนี่ยแอนจะทยอยทำออกมาให้เหมือนเดิมทุกปีนะคะ แต่ว่าปีนี้อาจจะพิเศษหน่อยอาจจะมีดวงในเรื่องอื่นด้วยที่ไม่ใช่แค่ความรัก เพราะว่าในช่วงนี้เวลาที่แอนดูดวงส่วนตัวทุกวันจะมีคนถามเรื่องอื่นๆเข้ามาบ้างนะคะ ธุรกิจการงานการเงินการเรียนที่ไม่ใช่ความรักเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ทีนี้กลับมาที่คลิปของเราชาวเมถุนคะ เริ่มต้นที่คนโสดก่อน ขอดูหน่อยความรักของชาวเมถุนคนโสด ความรักของชาว ราศีเมถุนลัคนาเมถุนคนโสดค่ะ เป็นยังไงบ้าง ความรักคนโสดเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้ ขอดูหน่อยค่ะ นี่มัน energy ของคนที่พอใจอยากจะโสดอะ นี่มันเป็น energy ของชาวเมถุนที่พอใจอยากจะโสด ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณน่ะอยากที่จะอยู่คนเดียวไปก่อน energy ของคนคนนี้ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าตอนนี้ตัวคุณน่ะยังไม่มีอะไรมั่นคงเลยสักอย่าง คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวคุณน่ะยังไม่พร้อมหรอกที่จะไปดูแลใคร เรายังมีอย่างอื่นที่คุณมองไปข้างหน้าแล้วคุณอยากจะทำแบบนี้ค่ะ คุณยังมองไปข้างหน้าแล้วคุณรู้สึกว่ายังมีอะไรอีกหลายอย่างที่คุณอยากจะทำแล้วคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาคนที่คุณรออยู่ยังไม่ใช่สักคนเลยอะจนคุณเหนื่อยที่จะ ลองคบคนใหม่ๆดูบ้างแล้วแบบนี้นะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่า ไม่เป็นไรวะ ขาดไปสัก1เหรียญไม่เป็นไร ฉันก็มี9เหรียญละอย่างเงี้ย คือฉันก็แบบ proud to be me ละ เพราะฉะนั้นนี่คือ energy ของคนโสดที่ อยู่ได้โดยที่ไม่ได้โหยหาอะไรขนาดนั้น ถ้ามีคนเข้ามาถ้าดีก็คุยได้ แต่ถ้าไม่ work ก็ไม่เป็นไร เพราะฉันก็รู้สึกว่าฉันก็ยังมีอย่างอื่นที่ฉันอยากจะทำ อยากไปที่อื่น อยากไปไหนก็ไป คือคุณไม่ได้รู้สึกว่าความโสดมันเป็นภาระ แล้วจะเป็นยังไงต่อ ว้าว ไพ่บอกว่า ไพ่บอกว่าอีกไม่นานนี้นะคะ อีกไม่นานนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามา คุณมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่คุณรู้สึกว่าอยากจะเสี่ยงอีกสักครั้ง อยากจะลองทำความรู้จักดูอีกสักครั้ง อยากจะลองเปิดใจดูอีกสักครั้ง คุณกำลังจะได้เจอคนคนนั้น แล้วทีนี้เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ ทำให้คุณลังเลว่า อยากจะแลกความสุขในตอนนี้กับเขาไหม คือเหมือนกับเขามีอิทธิพลนะคะ เหมือนเขามีอิทธิพลกับเราอะพูดง่ายๆว่าถ้าคุณไม่รู้สึกอะไรกับเขา คุณก็ไม่คิดแบบนี้ถูกไหม แปลว่าเขาต้องเป็นคนที่เขย่าความรู้สึกคุณได้ แล้วจะเป็นยังไงต่อ ถ้าคุณเปิดใจคบมีโอกาสที่จะไปต่อได้นะ ถ้าคุณลองเปิดใจคุยกันมีโอกาสที่จะไปต่อได้ แต่ปัญหาก็คือว่า เราอะ ปัญหาแอนรู้สึกว่าปัญหามันอยู่ที่เราเองว่า ถ้าคุณไม่พูดจาบั่นทอน หรือว่าถ้าคุณไม่พูดจาตัดรอน หรือถ้าคุณรู้สึกว่า ด้วยความที่คุณเป็นคนโสดที่แฮปปี้อะคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณอยู่คนเดียวไม่เดือดร้อนอะเพราะฉะนั้นคุณจะไม่ค่อยรักษาน้ำใจเขา คุณจะไม่ค่อยถนอมน้ำใจเขา คุณจะไม่ค่อยแคร์ ไม่ค่อยเอาใจ ไม่ค่อยอยากไปแบบ รับได้ก็รับ รับไม่ได้ก็แล้วไป ก็ฉันเป็นแบบนี้อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนี่คือปัญหา นะคะ นี่คือปัญหา นี่คืออีโก้อย่างหนึ่งของคนบางคนที่โสดยาวๆ แล้วก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่ พอมีคนอื่นเข้ามาเหมือนกับว่า โอเค เราเป็นอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ผิด แต่ว่าถ้าเรา ไม่ต้องพูดทำร้ายจิตใจคนอื่นได้ไหมแบบเนี้ย ถ้าเราไม่ต้องไป ทำร้ายเขาด้วยการ ประชดประชันหรือเฉยชาใส่เขาได้ไหม ถ้าคุณรู้สึกว่าโอเค เปิดใจคบไปแล้วไม่ใช่ให้คุณพูดกับเขาตั้งแต่แรกไปเลยว่ามันยังไม่ใช่นะ เป็นเพื่อนกันแบบเนี้ย อย่าเลี้ยงไข้ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะแบบโน่นนี่นั่นนะคะ เพราะว่ามันมีแนวโน้มว่า ด้วยความที่คุณเป็นคนที่แบบ ชีวิตโสดโอเคอะ มันมีแนวโน้มว่าคุณอาจจะทำให้เขาเสียความรู้สึกโดยไม่รู้ตัว อย่างเช่นแบบ วันนี้ไปกินข้าวกันไหม คุณก็จะแบบไม่ว่าง ไปกิน ถ้าหิวก็กินก่อน แบบเนี้ย ประมาณเนี้ย ตัวคุณก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินี่ แต่กับบางคนน่ะ มันรุนแรงกับความรู้สึกเขาไง เนี่ย แอนว่ายังไงก็มา ยังไงซะก็มา แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าบางทีอะ ความมั่นใจในตัวเอง หรือว่าความลุ่มหลงในตัวตนของเรา ในเสน่ห์ของเรา หรือว่าอีโก้บางอย่างของเราอะ ความภูมิใจของเราที่มันเกินไปอะนะคะ ระวังตรงนี้นิดนึง แต่แอนว่าอีกไม่นานเนี้ยยังไงก็ได้เจอนะคะ ยังไงก็ได้เจอแน่ ต่อไปคนคุยนะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ขอดูหน่อย คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คิงถือเหรียญ คิงถือเหรียญ คิงถือดาบ อัศวินดาบ ช่วงนี้ความสัมพันธ์อาจจะเหมือนกับ เป็นความสัมพันธ์ที่ต่างฝ่ายต่างต้องจัดการตัวเองไปก่อนนะคะ ต้องจัดการธุระตัวเองไปก่อน เป็นอีกคู่หนึ่งที่เจอกันผ่านทางโซเชียลมากกว่าชีวิตจริง เป็นอีกคู่หนึ่งที่เจอกันผ่านตัวหนังสือหรือผ่านแอปหรือได้แต่พูดคุยกันอะมากกว่าได้ใช้เวลาร่วมกันจริงๆนะคะ แล้วก็ได้แต่ปลอบใจกันและกันว่าเออรอก่อนนะ เดี๋ยวหาเวลาเจอกันรอก่อนนะ เดี๋ยวตอนนั้นตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนช่วงเนี้ยต่างฝ่ายต่างมีอะไรที่ตัวเองจะต้องทำอะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อย แอนว่าเขาเป็นห่วงคุณ เหมือนกับว่าคุณน่ะ เหมือนคู่เนี้ย คุณน่ะ แบบอาจจะปรึกษาเขา หรือว่า พูดปรับทุกข์กัน หรือแบบช่วงนี้งานยุ่งจังเลย เหนื่อยมากเลย ไม่มีเวลาพักผ่อน เขารู้สึกเป็นห่วงคุณนะ แต่ว่าเขาเชื่อว่า คุณน่ะน่าจะจัดการได้ เขามองคุณน่ะเหมือนกับว่าคุณน่ะเป็นคนเก่งอะค่ะ มองคุณว่าคุณเป็นคนที่แบบมีความสามารถเก่ง หรือว่าแบบ ยังไงอะ คือแบบ เขาเป็นห่วงแต่เขาไม่กังวล เขาเชื่อว่าคุณจะผ่านไปได้ แอนว่าคนคุยคู่เนี้ย มีเยื่อใยกันนะ มีอะไรที่แบบผูกพันกันมากกว่าเป็นคนคุยเพียงแต่ยังไม่ได้อัพสถานะ ไม่อย่างนั้นเขาไม่รู้สึกแบบนี้หรอก จะเป็นยังไงต่อไปความสัมพันธ์นี้ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลยอะคือ อาจจะยังไม่เห็นการพัฒนาตอนนี้แบบเป็นกิจลักษณะ คือเร็วๆนี้ยังไม่ได้เห็นคำว่าเป็นแฟนหรือเปิดตัวจริงจัง แต่แอนว่าคุณกับเขาอะมีแนวโน้มที่จะได้ใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น จะได้พูดคุยกันมากขึ้น จะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือแลกเปลี่ยนทัศนคติ หรือแลกเปลี่ยนตัวตนของกันและกันมากขึ้นนะคะ เขาจะใช้เวลานี้ในการพิจารณาคุณมากขึ้น และแอนว่าเขาจะรู้สึกดีกับคุณมากขึ้นด้วยหลังจากนี้นะคะ ใจเย็นๆแอนว่าคู่นี้ใจเย็นๆนะ ถ้าไม่รีบร้อนแอนว่ามันค่อยเป็นค่อยไป อะไรที่ค่อยเป็นค่อยไปอ่ะ ส่วนมากมัน จะจีรังยั่งยืนนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอ่ะ แอนว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบเนี่ย มันอยู่ในช่วงของการเรียนรู้กัน study นะคะ มันอยู่ในช่วงของการเรียนรู้กัน มันอยู่ในช่วงของการที่ว่าเขาอยากจะรู้จักคุณให้แน่ใจจริงๆว่าที่เขารู้จักอยู่เนี่ยคือตัวคุณจริงๆ ไม่ได้ make หรือไม่ได้ fake นะคะ แล้ว แอนว่านะ ต่างฝ่ายต่างเป็นห่วงกันและกัน ต่างฝ่ายต่างเป็นห่วงกันและกันอะไม่ใช่แค่ห่วงตัวเอง แล้วคำว่า body care เนี่ยแอนว่ามันน่าจะหมายถึงการที่เขาคอยบอกเราว่าดูแลตัวเองด้วยนะ แอนว่าเขาน่าจะแสดงออกบ่อยๆนะว่าเขาเป็นห่วงคุณ เพราะว่าไพ่ก็บอกเขาห่วงคุณ เขาอาจจะคอยบอกคุณ หรือคุณอาจจะคอยบอกเขา หรือทั้งคู่คอยบอกกันอยู่เสมอว่าอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะ อะไรแบบเนี้ย รักษาสุขภาพด้วยนะ ระวังด้วยนะ แบบเนี้ย น่ารักจังเลยอะ ต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ คนมีคู่ คนมีคู่ชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุน คนมีคู่ชาวเมถุนเป็นยังไงบ้างคะ ขอดูหน่อย ปัญหาอะไรก็แบบ สำหรับคู่นี้นะบ่มีอีหยังมาพังทลายความฮักเขาสองลงได้ แอนพูดอย่างนี้ดีกว่า ไม่ว่าใครจะเข้ามาก็ตามขอให้คุณรู้ว่าจะไม่มีใครที่ทำอะไรความสัมพันธ์ของคุณได้เลยค่ะ ขอให้คุณมั่นใจ ขอให้คุณมั่นใจว่าชีวิตคู่ของคุณอะเรื่องหนักกว่านี้เพราะคุณผ่านด้วยกันมาแล้ว ปัญหาที่คุณเจออยู่ตอนนี้มันแบบขี้ประติ๋ว มันไม่ได้ถึงครึ่งที่คุณเคยเจอมาหรอก เดี๋ยวมันก็จบ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อย เขาแอนว่าเขาค่อนข้างจะเกรงใจคุณ เขาค่อนข้างจะเกรงใจคุณ แล้วเขาก็ค่อนข้างจะกังวลว่า จะมีคนไปวุ่นวายกับคุณไหม จะมีคนไปกวนใจคุณไหม จะมีคนไปบอกอะไรกับคุณไหม จะมีคนไปพูดอะไรกับคุณไหม จะมีคนไปโน่นไปนี่ไปนั่นไปยุ่งกับคุณหรือเปล่า แอนว่าเขาค่อนข้างที่จะเกรงใจคุณพอสมควร เขาไม่อยากให้คุณเสียใจ เขาไม่อยากให้คุณเครียด เขาไม่อยากให้คุณรู้สึกไม่ดี เขาไม่อยากให้คุณ รู้สึกแย่กับเขาอะ แล้วจะเป็นยังไงต่อไปความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปคะ แอนว่าหลังฝนตกพายุมันจะใสอะค่ะ อ้อ หลังฝนตกท้องฟ้าจะใส พายุจะใสอะไร หลังฝนตกท้องฟ้าจะสดใส เดี๋ยวพายุมันจะผ่านไป ตอนนี้คุณไม่ต้องไปคิดอะไรมาก อย่าเพิ่งไปจินตนาการอะไรเยอะ อย่าเพิ่งรู้สึกว่ามันคือทางตันแล้ว อย่าเพิ่งรู้สึกว่ามันจะจบแค่นี้แล้ว อย่าเพิ่งรู้สึกว่านี่คือปัญหาที่จะพังทลาย สั่นคลอนความสัมพันธ์ของพวกคุณได้นะคะ ไม่จริงค่ะ แอนว่านะ สุดท้ายแล้วมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวคุณจะเจอทางออก สุดท้ายแล้วความสุขมันจะกลับคืน มันจะมี จะพูดยังไงดีอะ สุดท้ายแล้วอะค่ะ เขาอะไปไหนไม่พ้นเราหรอก ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้น ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็ตาม เชื่อเถอะยังไงอะเขาจะไม่มีทางไปจากคุณ เขาจะไม่มีทางทิ้งคุณ เขาจะไม่มีทางเลือกคนอื่น ยังไงเขาก็จะอยู่กับคุณแน่นอนนะคะสำหรับคู่นี้นะ เพราะฉะนั้นนะคะไพ่บอกว่าอย่าเพิ่งจินตนาการเยอะ อย่าเพิ่งคิดเยอะ อย่าเพิ่งหวั่นไหวเยอะ อย่าเพิ่งไปเครียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พักผ่อนให้มากๆนะคะไพ่ใบนี้แอนรู้สึกว่าคุณน่ะไม่หลับไม่นอนช่วงนี้คุณคิดมากคุณเครียดไพ่อาจจะบอกว่าพักผ่อนบ้าง แล้วก็อย่าไปยึดอย่าไปยึด แต่เรื่องนี้เป็นสรณะนะครับ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ถ้ามันจะเกิดมันก็เกิด ถ้ามันไม่เกิดมันไม่เกิดทุกอย่างมันบางอย่างเราฝืนไม่ได้เราลิขิตไปแล้วนะคะแล้วก็ เวลาที่ เวลาที่ใครมาพูดอะไรอ่ะ ก็ขอให้หนักแน่นฟังหูไว้หูไว้บ้างนะคะ ฟังหูไว้หูไว้บ้างอย่าฟังทุกคนที่ไม่ใช่ว่าทุกคนมาพูดอะไรฟังหมดอย่างเงี้ย ให้ฟังเสียงหัวใจตัวเองด้วย ให้กลั่นกรองด้วยนะ ครบแล้วทั้ง3สถานะนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ชาวเมถุนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ